สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับตำแหน่งและกระบวนการแต่งตั้ง รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญหลายฉบับด้วยกัน โดยเริ่มที่พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งบัญญัติไว้ในมาตรา ห้า ว่า ถ้ากษัตริย์มีเหตุจำเป็นชั่วคราว ที่จะทำหน้าที่ไม่ได้ หรือไม่อยู่ในพระนครให้คณะกรรมการราษฎรเป็นผู้ใช้สิทธิ์แทน มาตรา สิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงตั้งบุคคลหนึ่งหรือหลายคนเป็นคณะขึ้น ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎร หากพระมหากษัตริย์มิได้ทรงตั้งหรือไม่สามารถจะทรงตั้ง ให้สภาผู้แทนราษฎรปรึกษากันตั้งขึ้น และในระหว่างที่สภาผู้แทนราษฎรยังมิได้ตั้งผู้ใด ให้คณะรัฐมนตรีทำหน้าที่ชั่วคราว มาตรา สิบ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงตั้งบุคคลหนึ่งหรือหลายคนเป็นคณะขึ้น ให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ด้วยความเห็นชอบของรัฐสภา ถ้าหากพระมหากษัตริย์มิได้ทรงตั้ง หรือไม่สามารถจะทรงตั้ง ให้รัฐสภาปรึกษากันตั้งขึ้น และในระหว่างที่รัฐสภายังมิได้ตั้งผู้ใด ให้สมาชิกพฤษภาผู้มีอายุสูงสุดสามคน ประกอบเป็นคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ขึ้นชั่วคราว และมาตรา สิบเอ็ด บัญญัติว่า ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง และมิได้มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตั้งไว้ ให้สมาชิกพฤษภาผู้มีอายุอายุสูงสุดสามคน ประกอบเป็นคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ขึ้นชั่วคราว ท่านผู้ชมครับ มาตรา สิบ และมาตรา สิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งอภิรัฐมนตรีขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ หากมิได้ทรงตั้งหรือไม่สามารถทรงตั้งได้ ให้คณะอภิรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดินในหน้าที่คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และในกรณีที่ราชบัลลังก์ว่างลง และมิได้มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ให้คณะอภิรัฐมนตรีเข้าบริหารราชการแผ่นดิน ในหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว จนกว่าจะได้ประกาศแต่งตั้งผู้สืบสันตติวงศ์ในหน้าที่พระมหากษัตริย์ต่อไป รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่บัญญัติให้มีคณะองคมนตรี และให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ซึ่งได้บัญญัติเช่นนั้นเรื่อยมาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ทั้งนี้โดยที่มาตรา สิบเก้า มาตรา ยี่สิบ มาตรา ยี่สิบเอ็ด และมาตรา ยี่สิบห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว บัญญัติไว้พอสรุปได้ดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ให้พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งผู้ใดผู้หนึ่งด้วยความเห็นชอบของรัฐสภา เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ โดยมีประธานรัฐสภาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ สอง ในกรณีที่มิได้ทรงแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็ดี หรือในกรณีที่ไม่สามารถทรงแต่งตั้งก็ดี หรือเพราะเหตุอื่นใดก็ดี ให้คณะองคมนตรีเสนอชื่อผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อขอความเห็นชอบของรัฐสภา และเมื่อรัฐสภาให้ความเห็นชอบแล้ว ให้ประธานรัฐสภา ลงประกาศในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์แต่งตั้งผู้นั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ สาม ในระหว่างที่ไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อหนึ่งหรือข้อสอง ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน หรือในกรณีที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามข้อหนึ่งหรือข้อสองไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้ประธานองคมนตรีทำหน้าที่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราว สี่ ในกรณีที่ราชบัลลังก์หากว่างลง ให้คณะองคมนตรีเสนอพระนามผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมนเทียนบาน ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ต่อรัฐสภาเพื่อขอเพื่อขอความเห็นชอบ แล้วให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป แล้วให้ประธานรัฐสภาประกาศให้ประชาชนทราบ ในระหว่างที่ยังไม่มีประกาศองค์ผู้สืบราชสันตติวงศ์ตามมาตรานี้ ถ้าได้มีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไว้ตามข้อหนึ่งหรือข้อสอง ให้ผู้นั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อน แต่ถ้าไม่มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ดังกล่าวก็ให้ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปพลางก่อนท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในตอนที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ